เกิดมาเพิ่งเคยเจอ packaging ผักชีลาวที่ผู้ดีขนาดนี้ เป็นขนมปังที่ฝังซานต้าไว้กูควรจะรู้สึกยังไงดี ไม่อร่อยอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกัน Vlogmas ep นี้นะคะ วันนี้พีชวาร์ปมาอยู่ที่ประเทศอะไรให้ทาย แต่ทุกคนน่าจะรู้จากหน้าปกแล้วแหละพีชวาร์ปมาอยู่ที่ Switzerland นะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่กันที่เมืองโลซานนะคะ ใช่ค่ะคริสต์มาสปีนี้เราเป็น Peachii on tour ตอนนี้พีชอยู่ที่ห้าง Globus นะหนึ่งในห้างตัวท็อปของที่เมืองโลซานนะคะซุปเปอร์ช่วงคริสต์มาสของที่โลซานโลใจเนี่ยเขาจะเบอร์ไหนอะไรยังไง สมเป็นซุปเปอร์ luxu อีดอกผลไม้วาง present เปล่าๆเฉยๆ ก็ยังดู luxu ขนาดนี้ มะม่วงไทยราคาชิ้นละ 12 ฟรัง ในส่วนของโซนผลไม้ เราเจอพี่คนนี้อีกแล้ว พี่คนนี้ที่ตอนนั้นเราไปเจอที่สวีเดนที่แบบเปรี้ยวสนั่นมาก วันนี้แอบอยากได้แบบผลไม้เปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ ชีใช่แบบโกจิเบอร์รี่อะไร feel feel นี้ป้าชีคืออะไรวะ น่าจะเป็นความเปรี้ยวความสะใจเอาไปตัดใดๆ เผื่อว่าวันนี้เราได้ขนมคริสต์มาสที่มันแบบหวานฉ่ำเนาะ มาถึง Swiss ก็ต้องงานชีสป้าแกที่มีความตีฟู สวยพลิ้วกินง่าย หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเอาไปลอง เฮ้ยนางมี feel แบบชีสกับพริกอะไรอย่างงี้ด้วยนะนี่จะเป็นความแบบชีสกับทรัฟเฟิลแต่ฉันว่าชีสกับพริกดูเป็น combo ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วถ้าเราจะเริ่มลองจากที่ไหนพี่คิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสุดนะคะ อยู่ๆก็มีความอยากจอบแจบสิ่งเนี้ยเอาไปลองแกล้งๆปะแกงของหวานชีดูมีความแบบพุดดิ้งพุดใจเยอะนะ เอาดีๆนะตาน่ากินทุกอันเลยอ่ะเราต้องพักก่อน อุ๊ย แต่อันนี้มันก็น่ากินอะไรเนี่ย Dolce ricotta มันเป็นของหวานจริงปะวะ แล้วใครจะบอกกูได้อะน้ำมะพร้าวสีชมพู คือฉันนะก็เคยเห็นความ pink lemonade แต่เพิ่งเคยเห็น pink coconut water เป็นครั้งแรก หรือขวดสีชมพูเฉยๆ เฮ้ยอะเอาไปลองก็ได้ ไม่มีความคริสต์มาสอะไรเลยนะ ที่หยิบมาเนี่ย เธอฉันก็รู้นะว่า Toblerone เนี่ยมัน originate มาจากที่ Switzerland อันนี้ใหญ่ไปปะชิ้นเนี้ยมีต่ำๆ3ฟุต ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ129 ฟรัง 4.5 โล พี่ๆปล่อยน้องเขาไว้ลำพังดีกว่า ยังไงล่ะ gingerbread gingerbread everywhere พอๆกันกับช็อกโกแลตเลยไหม อันนี้น่ารักทุกคนเป็น gingerbread รูปหมี สัญลักษณ์เมืองหลวงของ Swiss นะคะ เมืองเบิร์นก็คือเป็นชีเป็นรูปหมีดิฉันควรจะซื้อสิ่งนี้ ทุกคนสิ่งเนี้ยคือไม่เหมือนที่อังกฤษเว้ย คือที่อังกฤษเนี่ยเวลาเรา gingerbread มันเป็นเหมือนเป็นคุกกี้กรอบๆหรืออะไรเป็น feel feel เนี้ยของที่ Swiss เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบ puffy อ่ะดิฉันคิดว่าดิฉันจะลองน้องต้นสนดู cute ๆดี พี่ๆ เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่มันดูเหมือนเป็นขนมปังที่ฝังซานต้าไว้กูควรจะรู้สึกยังไงดี feels unholy ซึ่งอันเนี้ยแปลกมาก พี่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ก็ยังใช่ gingerbread ไหมอะคือ texture เขาดูไม่ใช่สุดๆอะแต่ว่าแบบ เอาว่าเอาไปลองละกัน ขออนุญาตไม่เอาอันที่ซานต้าถูกฝังอยู่ในขนมปังไป เพราะรู้สึกว่ากินไปแล้วจะ unholy ทุกคนไม่รู้ว่านี่คืออะไรอ่ะ มันเป็นอันเล็กๆ แล้วมันก็เขียนแบบว่า panettone อ่ะ ดูดิ มีแบบก่อนจะจิ๋วมาก ก็มีแบบจิ๋วปานกลางก่อน มีเป็นแบบเวอร์ชัน bite size อย่างเงี้ย คนน่ารัก ไป ชี panettone อย่างที่บอกเป็นที่นิยมอยู่ทั่วยุโรป แล้วก็คือดูที่ Swiss panettone เวอร์ชันกล่องดีไซน์โดย Dolce Gabbana ไปเลยอีกดูความเวอร์วังของการผ่าและ present ด้านในให้ดูว่าที่จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็น feel มีถั่วถั่วอันนี้ feel เป็นมีผลไม้ด้านใน
เครื่อง
จิ้ม เครื่องฉีด เครื่องแยมอะไรอย่างนี้ที่ไปกับเขาเอิงเอยมีราดหน้าด้านบนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือกินเข้าไปก็จะเจอน้ำหอมเลย ใช่เหรอวะ คือชีดอเช่คือไปเบอร์ใหญ่ ชีโซนของไทยก็คือมาม่าฉ่ำมากอะไรบ้างที่ผ่านเข้ารอบมาถึงโลซานหมูสับต้มยำกุ้งอะรสอะไรวะ
รถ
พะโล้เป็ดว่ะ ฉันชอบซอสแบบ house brand ของที่นี่มากเลยอะมันมีความมินิมอลแล้วทุกอย่างก็คือ convey โดยใช้รูป feel แกงกะหรี่ มีเนื้อ มี lobster มีปลา มีอันนี้น่าจะแบบซีฟู้ดรวม มีซอสกวาง คือมีแบบสต๊อกผัก สต๊อกปลาฟลอนเดอร์เหรอ มึงละเอียดไปปู้อุ้ยมีแบบของเครื่องเคียงอันนี้เยอะมาก เอาดีๆข้าวเย็นยังจำเป็นอยู่ไหมอะอีเนื้อพันชีสอันนี้ก็อร่อยนะทุกคนเอ้ยอันนี้อะไรอะนี่มันดูเหมือนอาร์ติโชกปะแต่ว่ามันมาเป็นแบบม้วนๆอะไอเราก็ใจง่ายซะด้วย ซีฟู้ดคือดูฉ่ำมาก น่ากินสุดๆ ดูสดอะเกิดมาเพิ่งเคยเจอ packaging ผักชีลาวที่ผู้ดีขนาดนี้ packaging ผักชีของที่ Swiss มีใครอยากทานกะเพราไหมไง Swiss quality มีอยู่จริงแม่แม่นอกจากความเลิศของผักชีแล้วให้ดูความเลิศของปลากระป๋องชีค่ะ งงอะไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องแบบมาเดินซูเปอร์แล้วก็รู้สึกว่าเชี่ยปลากระป๋องนี้สวยจังเลยอย่างเงี้ย ดูเลยค่ะ Do you think it will be good? Everything is good.
Traditional one.
This.
Yeah, this is a traditional one.
What is your favorite?
<laughs> My favorite is caviar, but it's quite strong.
<laughs> Okay.
How many guests?
Just me.
Just you?
<laughs> Perfect.
Ah, okay.
Thank you. Merci beaucoup. โอ้ยคุณลุงใจดีมากทุกคน เราเชื่อคุณลุงนะคะ เราเอาสิ่งนี้มา มันน่าจะหน้าตาดูคล้ายๆอีคุระแต่พี่คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ ให้ทุกคนดูมันคือสิ่งนี้ ก็ทุกคนบอกผิดด้วยว่ามันคืออะไร คุณลุงแนะนำตัวนี้ให้จริงๆพิดแอบอยากกินอะไรที่ดูแบบแปลกนิดนึงแบบเป็นไข่ปลาสีดำๆอะไรเงี้ย หรือว่าแบบชีมันกุ้งก็คือดูฉ่ำมาก ไข่กุ้งอะไรนี่คือดูน่ากินมากเลยทำไงดี อดใจไม่ไหวอะเอาเลยได้ปะเกิน100 กรัมปะวะหุยไม่เกิน100 กรัม เอากลับอังกฤษได้ไปดิ รออะไรอะ ทุกคนดิฉันเดินมาเจอร้านนี้ Noël ใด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 อ่านออกคำเดียวเลยว่า Noël แต่เรารู้แล้วว่า Noël แปลว่าคริสต์มาสในภาษาฝรั่งเศสนะคะ และเนื่องจากที่นี่เป็น French speaking part of Switzerland นี่ต้องเป็นร้านขายของคริสต์มาสแน่ ใจหนึ่งก็เสียดายเพราะว่ามาตอนเขาปิดร้านแล้วทุกคนแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเออก็ดีแล้วแหละที่มาตอนปิดร้านอีดอก ไม่อย่างนั้นก็คือจะขนกลับลอนดอนยังไง ถือว่าพบแล้วนะทุกคนประเทศในยุโรปที่เริ่มคริสต์มาสเร็วพอๆกับที่อังกฤษคือโลซานตัวมัมแห่ง Switzerland นั่นเอง กลับมาถึงห้องแล้วทุกคน โอเค เราจะมาเริ่มชิมจากความคริสต์มาสคริสใจก่อนพานาโทเน่จิ๋วเดี๋ยวรู้เลย คือไม่เคยเจอจิ๋วอย่างนี้ เอางี้คือพานาโทเน่ปกติมันจะเป็นอีอันใหญ่อันนั้น มันจะเป็นแบบว่าเค้กปั้นใหญ่ๆ ล่าสุดมินิไปไซส์กะละแมแม่เล้งเชี่ยเป็นแบบพานาโทเน่หนึ่งคำหรอ รบกวนพี่ๆเฉลยด้วยว่าถ้าซื้อมาผิดนี่ไม่ใช่ นี่เป็นช็อกโกแลตรสพานาโทเน่หรืออะไร มันคือหน้าตาเป็นช็อกโกแลตเลยอะ เหมือนเป็นช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้ที่แปะคำว่าพานาโทเน่ลงมาอะไรอย่างเงี้ย มันคือช็อกโกแลตเลยอะแต่เอาเรื่องจริงก็คือพีชไม่รู้เหมือนกันว่าอีพานาโทเน่อะมันรสเป็นยังไงเพราะพีชแบบไม่เคยกิน หวานแต่ไม่มากไหนๆแล้ว แกล้งกินน้ำสิ่งนี้ต่อเลยเฮ้ยอันนี้อยากกินมาก coconut water ที่เป็นสีชมพู ถ้ามันเป็น shelf ที่ไม่ได้แช่เย็นมาก็อาจจะคิดว่าเป็นน้ำยาบ้วนปากอยู่ อร่อยเลย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสีชมพูอ่ะ ก็คือรสเหมือนน้ำมะพร้าวเลย จากใจคนไทยที่เติบโตมากับการดื่มมะพร้าว <laughs> ดื่มมะพร้าวก็เลยว่าดื่มน้ำมะพร้าว คือเบนจะรู้สึกว่าน้ำมะพร้าวที่อังกฤษอ่ะมันแบบมันปลอมอ่ะ คือฝรั่งชอบกินน้ำมะพร้าวมาก แล้วเขาก็จะมีเยอะใช่ไหมเราพีชรู้สึกว่ารสมันปลอม แต่อันนี้คือรสที่ค่อนข้างจริง Moving on to สิ่งนี้ Puffy Gingerbread เอาจริงไม่ค่อย look forward to เท่าไหร่ เพราะว่าความคาดหวังต่อ gingerbread ค่อนข้างมีน้อยนะทุกคน มันคือขนมปังขิง เชี่ย เฮ้ยแต่จริงๆ gingerbread เขาก็เรียกว่า bread นะ จริงๆมันก็ควรจะนุ่มฟูก็ถูกแล้วปะวะ และที่กูเจอเป็นทรงคุกกี้มาตลอด โอเค ความคาดหวังสูงขึ้นมาเลยตอนนี้ <laughs> ดูนุ่มฟูสุดฤทธิ์มาก น่ารัก น่ารัก ก็ดูเป็นขนมที่ควรจะเอาไปจิ้มชากินเพิ่มความชุ่มชื่น ชุ่มชื้นอะไรก็ตามอ่ะทุกคน แต่อันนี้มันกลิ่นขิงแรงมากอยู่นะ มันเป็นทรงเนี้ย Merry Christmas ทุกคน จบยังความคริสต์มาสอ๋อยังอีดอกยังมีอีกค่ะ ไม่ใช่โดรายากิ มันอยู่โซนเดียวกันกับ Gingerbread เว้ย แต่ว่าพีชไม่แน่ใจว่ามันใช่ Gingerbread หรืออะไรหรือเปล่า แล้วก็ข้างหลังชีก็คือเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลองชิมอีสิ่งนี้ อีโดรายากิคริสต์มาส มันนุ่ม texture ชีก็นุ่มๆ มันคืออะไรวะ อ่ะ ลอง ฉีกไม่ขาดด้วย ขอดูตรงกลางเลยได้ไหม ตรงกลางดูมีความแบบอะไรหนึบๆสักอย่างเหมือนมาซีแพนอะแต่สีเขาก็ดูไม่ค่อยใช่ gingerbread นะ นี่กูกินอะไรลงไปนะ ขออีกทีสิมาอะไรอ่ะ คือขนมคริสต์มาสแบบยังไม่เจออะไรที่อร่อยเลยอ่ะ ช่วยด้วย เหมือนเป็นขนมปังที่แข็งแต่เป็นคุกกี้ที่นิ่มอ่ะ คิดว่าถ้ามีชาน่าจะดีกว่านี้แล้วแม่งคือรสอะไรกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยแล้วมันไม่ใช่ gingerbread เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันคืออะไร ทุกคนช่วยบอก Peachii ขอชิมของคาวที่เราหยิบมาแบบนี้นิดหน่อยๆนะคะ เราจะปิดคลิปละ อุ้ยอยากลองอันนี้มาก น้องมันกุ้ง lobster ว้ายมันเลิศมาก แคะไปโปะในต้มยำกุ้งสิวิเดี๋ยวขอลองแคะกิน ชาว Swiss เขากินสิ่งนี้กับอะไรอ่ะ เขาปาดมันลงไปบนแครกเกอร์แล้วก็กินเหรอ นี่มันคือมันกุ้งเลยปะเอาดีๆไม่อร่อยอ่ะ <laughs> ทำไมมันซ่ามันมีกลิ่นมันๆ ความมันกุ้งที่มี butter นิดๆ แต่มันไม่เค็มมาก ไม่อร่อยอะ คือจริงวันนี้ไปเจอเพื่อนชาว Swiss มา แล้วชีก็บอกว่าจริงๆ ประเทศ Swiss ไม่ได้มีแบบ culture ทางด้าน culinary ขนาดนั้น กูก็เริ่มจะเชื่อละ เอาดีๆ ตอนนี้ อะไรก็ยังไม่อร่อยอยู่ คือเหมือนเป็นอาวุธลับที่เอาไว้เพิ่มความมันให้อะไรก็ตามที่ทำอยู่เฉยๆอ่ะ คือสมมติว่าถ้าทำสปาเกตตี้ใส่ซีฟู้ดแล้วก็โขลกอันนี้ลงไปให้มันแบบมีความมันมีความกลิ่นมันแบบมีแต่กลิ่น เออใช่มันมีแต่กลิ่น มันไม่มีรสที่อะไรเลย มันมีแต่กลิ่นแล้วก็ fat เรามาแก้มือด้วยอันนี้ดีกว่า คุณลุงใจดีชาว Swiss เขาตั้งใจช่วยเราเลือกมากอันนี้ เดี๋ยวรู้เลย ชีมีความแบบสีอ่อนกว่าปลาเทราไข่ปลาเทรานิดนึงนะเอาไข่ปลาแซลมอนทุกคนมาอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรสนะ อันนี้ได้ ก็คือรสแบบอิคุระที่นัว กูขอให้โอกาสอี <laughs> lobster อีกทีดิ ผสมร่างกันกับไข่แซลมอนนี่ดิ มาดูกันว่าน้องแซลมอนจะแบกอี lobster นี่เข้าปากฉันได้ไหม ไม่ ไม่ แล้วกูต้องเอามึงไปทำอะไร ร้านนี้อร่อยทุกคน สดดี เจอที่ซูเปอร์หยิบได้ เค็มๆ แก้เลี่ยนกับทุกอย่าง มาสิ่งต่อไปที่จะกินชีสพริก ชีสสอดไส้พริก อะไรก็ตามสิ่งนี้นะครับผม กลิ่นเหมือนมีใครตายอยู่ในห้องนี้ Swiss cheese ทำชี ให้ดู texture ใกล้ๆ นั่นก็จะเป็นชีสที่มี chili แบบฝังๆอยู่ อุ้ยเผ็ดเกิน เผ็ดเลย ชีสไม่ยากพี่ไม่แน่ใจมันคือชีสอะไรเหมือนกัน แล้วก็บนแพ็กเกจก็ไม่ได้เขียนนะคะ แต่ว่าพริกคือเผ็ดจริง เฮ้ยชีสก็อร่อยอยู่ เอาว่าสิ่งสุดท้าย ขอลองกินอีชีสเกลียวๆวันนี้หน่อย มันสวยอะเหมือนเดิมนะคะ เป็นชีสที่อ่านไม่ออกเลยนะคะ ก็ลองดู มีความคาดหวังเล็กๆ ว่าจะเป็น feel แบบบรีหรือกูด้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นไม่แย่กลิ่น mild กลิ่น mild มาก อร่อยอ่ะ อันนี้คือรอดเวอร์ ไม่ค่อยมีกลิ่นแรง ไม่เละไม่เลี่ยน เพราะว่าชีฝานมาเป็นแบบเป็นกลีบอย่างเงี้ย ใช่กินเป็น snack ได้อยู่อันเนี้ย ลองกินกับ lobster ไหม โอกาสสุดท้ายของอี lobster คืออี lobster กับอีชีสเผ็ด โอกาสเดียวของหล่อนในการเฉิดฉาย โอกาสสุดท้าย ไม่งั้นคือนึกไม่ออกหรอกต้องไป search อะว่าจะต้องทำเมนูอะไรที่จะใส่อันเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีรสชาติอะไรเลย มันมีแต่กลิ่นจริงๆอะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ชีสและพริกก็เอาชีไม่อยู่เฮ้ยแต่อันนี้มงมากอีชีสสิ่งเนี้ยคือมงสุดๆ เทียบกับอีชีสพริกอะคืออีชีสพริกคือแบบติดเค็ม คือเขาเรียกว่าค่อนข้าง mature นิดนึงชีสมันจะแบบบ่มนานนิดนึงอะค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะแบบค่อนข้าง mild คือมันยังมีความเป็นนมนมอยู่ แล้วก็แบบไม่เค็มมาก กินเอามันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพอมัน texture มันบางๆ ใช่ป่ะ มันก็จะแบบไม่ค่อยเลี่ยนเห็นไหมมันจะแบบบางๆอย่างเงี้ย เอาเป็นว่า that's it for today นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามดูกันมาจนถึงตรงนี้เนาะไปช้อปปิ้งคริสต์มาสกันมาอีกปีแล้วนะ ดีใจมากที่ได้มาช็อปที่ Swiss ก็เพลินๆดี แล้วทุกคนที่เจอคือ hospitality ดีมาก อันนี้ต้องล้างไหมวะ แต่เขาปากไปแล้วอะรสชาติที่ถูกต้องหน้าตาที่คิดเอาไว้ว่ามึงต้องเปรี้ยวสนั่นก็คือเปรี้ยวจริง เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ พีทมาทำอะไรที่ Switzerland หรือจะพาทุกคนไปดูอะไรใน Swiss อีกกดติดตามกันเอาไว้ได้นะคะ รอดู Vlogmas X ต่อไปวันนี้ขอตัวไปกินสิ่งเหล่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊าย